หาองคต กะปิยศสโยธิน พาข้ามกะแสสินทุประหนึ่ง พระพายพัน เพ่งทิ้งตอม เพ่งทิ้งตอม เฮ้ยค้างไว้นะ หนึ่งปรับแล้ว สอง ขึ้น ลงไป